สวัสดีครับพบกับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับทาง Channel YouTube จะเป็นการอัดคลิปนะครับเพื่ออัปโหลดลง YouTube ส่วนทาง ชั้นเรียนเลขพยากรณ์จะเป็นการไลฟ์สดนะครับสวัสดีวันอังคารที่10มีนาคมนะครับ เข้าเดือนใหม่ได้มา10วันนะครับสถานการณ์ต่างๆ เหตุบ้านการเมืองก็ยังวุ่นวายเหมือนเดิมนะ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ มีอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ไม่ต้องมีกังวลใดๆนะครับ ก็หลายคนก็ จริงๆก็ มันหลายสถานการณ์นะผมก็เข้าใจนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่จริงๆก็ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องบางทีมันก็ผมเป็นคนก่อนหนึ่งที่ผมจะเล่าถึงกลุ่มนี้นะคือผมเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อย จะบอกว่าไม่ค่อยคือผมเจอสถานการณ์แบบนี้ตั้งแต่เด็กผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นนะครับที่คิดไม่เหมือนเราทำไม่เหมือนเรา แต่ผมเชื่ออย่างเดียวว่าถ้าเราทำ ดี พูดดีคิดดี นะครับสิ่งรอบตัวมันก็จะดีเองอ่ะ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ไหมที่จะเพราะบ้านเมืองไม่ได้มีแต่คนดีๆอ่ะเนาะ <laughs> เราก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แต่คือที่เราเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนตัวเราเองนะครับ คิดพูดดีเดี๋ยวมันก็ดึงสิ่งดีๆเข้ามาเองสร้างพลังบวกให้ตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะช่วงนี้ถ้าร้อนแรงหลายเรื่องเหลือเกิน <laughs> ทั้งการเมืองทั้งเรื่อง สาธารณสุขต่างๆนะครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ ใช้สติเยอะๆนะครับในการดำเนินชีวิตนะครับโอเค ก็ มาเข้าสู่เนื้อหากันนะครับวันนี้เป็นคิวของ เลขกลุ่ม ที่น่าสนใจอีกเลขหนึ่งน่าจะเป็นกลุ่มของเลขของคนที่ค่อนข้างจะมองว่าเอ๊ะกลุ่มนี้เป็นยังไงขยันขันแข็งไหมอะไรอย่างนี้นะครับส่วนประเด็นเนี่ยประเด็นจริงๆทั้งคู่เนี่ยมีประเด็นนะครับเลขที่มารวมกันเป็นกลุ่ม396นะครับหรือว่า693เนี่ยมันมีประเด็นทั้งคู่นะ เอาประเด็น69ก่อนแน่นอนมันเป็นเลขที่ โดนตีความไปเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับจริงผมพูดคู่นี้มาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ก็พอดีมาถึงคู่มันก็ต้องพูดอีกนะ ก็คือมันจริงๆมันฟุ่มเฟือยไหมสำหรับผมไม่ได้การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ มันเป็นการแบบ เขาเรียกว่า หานะครับหาแล้วก็เก็บ หาแล้วก็ไม่คือมันไม่ได้เด่นเรื่องเก็บแต่หานี่เก่งคือหามาก็ใช้ไปหามาใช้ไปมีกินมีใช้ไม่หมด อันนี้แต่ว่าถามเรื่องเก็บเงินมันเก่งไหมก็ไม่เก่งครับก็ไม่ได้เก็บเงินเก่งแต่ก็หาเก่ง คือไม่ใช่เลขเก็บเงินแต่เป็นเลขหาเงิน เลขสะท้อนการหาเงินไม่ได้เลขสะท้อนการเก็บเงินแต่มันก็มีหลายคนนะหลายคนที่เอาไปตีความว่าเป็น เลขเงินรั่ว ไปใส่เลยว่าเงินรั่วเอาเข้าจริงมันมีเลขที่สะท้อนเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากกว่าเลขนี้เยอะแยะเลยนะครับ ถ้าไปมองอย่างเช่น89เลขบริหารเองเงี้ย ผมมองว่า89กับเลขเนี้ยเลขนี้ก็ยังใช้จ่ายน้อยกว่า89นะ เอาจริงๆในเรื่องของการใช้จ่ายภาพรวมมานะครับ แต่ก็ไม่มีคนว่าอะไรเพราะมันก็ถูกดันไปเป็นมังกรนะเนาะ789ใช่ไหม <laughs> ก็อย่างนั้นเลย คือผมอยากให้ชั่งใจว่าเราจะมองยังไงเราจะเลือกดูยังไงนะครับก็แล้วแต่เราชอบหรือไม่ชอบแต่เลขนี้ก็คือเลขคู่นี้นะครับ6996โดนประเด็นเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่จริงๆเลขนี้ก็มีหลายคนใช้ก็ไม่ฟุ่มเฟือยนะ <laughs> หลายคนเขาก็ยังไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเก็บเงินแต่เขาก็หาเงินเก่งไงเงินเขาก็มีกินมีใช้ไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะครับการเงินถ้าภาพรวมนะถ้าเอาทั้งการหาการเก็บมาด้วยกันเนี่ย หรือว่าการดูแลผมว่าภาพรวมเต็ม10ก็ได้สัก7อะ ภาพรวมการใช้จ่ายนะ ก็ประมาณนี้มันไม่ได้คือไม่ได้เก่งแบบหาเก่งแล้วก็ไม่เก็บเก่งมันก็ไม่ได้แบบคะแนนสูงๆเท่าไหร่สำหรับผมนะ อ่ะ ภาพรวมของคู่นี้ก็คือถ้าเป็นเรื่องของการทำงานคู่นี้ก่อนที่ไล่มารวมกันนะครับ เรื่องของการทำงานคนนี้ทำอะไรมักจะมีไอเดียในการทำงานอยู่ตลอดเวลาเหมือนเป็นคนที่สามารถผลักดันมีแรงผลักดันในตัวเองสูงอ่ะซึ่งจะทำสิ่งต่างๆได้ง่ายๆ6อย่าลืมว่าผมเคยพูดไว้แล้วว่ามันคือเลขที่ มีความรู้เหมือนกันส่วนใหญ่จะเน้นการเอาความรู้ไปใช้พอมันเน้นการเอาความรู้ไปใช้แล้วเนี่ย มันยิ่งมาเจอกับ9เนี่ยมันยิ่งกลายเป็นแบบความรู้ที่มีมันดูหลากหลายเพราะฉะนั้นคนคนนี้มีแรงผลักในการทำงานเยอะขยันค่อนข้างขยัน อยู่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับทางเรื่องของการทำงานนะ แล้วก็ พอมาเจอกับไอ้39เนี่ย39เนี่ยนะครับ39นี่เป็นคนที่ชอบหาโอกาสให้ตัวเองช่องทางนี่มีเยอะแยะมากมายกล้าเสี่ยงกล้าลุยพอมาเจอคู่เนี่ยทั้งขยันทั้งกล้าเสี่ยงกล้าลุยเพราะนั้นคนนี้จึงมีพลังขับเคลื่อนมีแรงขับเคลื่อนอย่าง ไม่ย่อท้ออ่ะ ไปก่อนอ่ะได้ไม่ได้ไม่รู้ <laughs> ไปก่อนนะครับโอกาสมาก็ลุยก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ที่1ที่2ที่3ไม่รู้แต่ขอให้ได้ นะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น แล้วพอดีว่าไอ้ประเด็นของไอ้39เนี่ย คือผมเขียนในบทความหลายครั้งว่ามันเป็นเส้นทางแห่งชัยชนะแต่มันไม่ใช่ชัยชนะ มันเป็นเส้นทางแห่งชัยชนะก็คือคุณเป็นคนชอบสร้างโอกาสให้ตัวเอง คำว่าสร้างโอกาสไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องได้ที่หนึ่งนะ คุณไม่ได้ที่หนึ่งเสมอไปนะครับคือคุณมีโอกาสที่จะคว้ามันมาคุณเป็นคนชอบสร้างอย่างนั้น นะครับแต่คนบอกว่าเฮ้ย39ชนะมีโชคด้านการแข่งขันแน่นอนมันมีโชคด้านการแข่งขันไงเพราะคุณสร้างโอกาสให้ตัวเองก็เหมือนเวลาที่คุณเขาก็พูดถึงเลยพูดเลยเถิดไปถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคการอะไรพวกเนี้ยก็แน่นอนเพราะว่าคุณก็ สักครู่นะครับ เพราะว่าคุณน่ะ ก็เป็นคนชอบที่จะถ้าคุณคนชอบเสี่ยงชอบลุยอย่างเงี้ยคุณก็กล้ามีคู่นี้คุณก็กล้าขึ้นมา กล้าที่จะแบบไปลงทุนกล้าที่จะไปซื้อหวยอะไรเงี้ยนึกออกไหม <laughs> สมมุติว่า มีคนถามผมนะ39มันจะมีเขียนว่ามีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์อะไรอย่างเงี้ยมีคนเคยเขียนไว้ไงมาถามผมผมก็เลยว่า ก็มีโอกาสนะแต่เขาถามไม่ถูกเหรอ ผมจะไปรู้ได้ไงล่ะคือโอกาสที่คุณสร้างขึ้นมาเองถ้าสมมุติคุณเป็นนักเสี่ยงแต่ว่าไอ้คุณไม่ใช่นักเสี่ยงแต่เบอร์เนี่ยมันบอกว่าคุณเป็นนักเสี่ยงถ้าคุณไม่ซื้ออ่ะ <laughs> คุณไม่ได้สร้างโอกาสตรงนั้นขึ้นมามันก็ไม่ถูกอยู่ดีคุณจะไปถูกได้ไงใครจะไปจับยัดลอตเตอรี่ให้คุณ <laughs> นึกออกใช่ไหมก็ต้องจ่ายตังค์นึกออกไหม คือผมตอบไม่ได้ 100% แต่โอกาสมันมีเราจะบอกว่าโอกาสมันมี แต่คนผมเข้าใจนะหลายครั้งที่คนมาถามผมบอกว่าต้องให้ผมการันตีผมการันตีไม่ได้เพราะว่าโอกาสมันอยู่ที่ตัวคุณไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข คุณต้องสร้างมันขึ้นมาเองนึกออกไหมครับ แล้วก็มีหลายครั้งอันนี้ผมขอพูดนอกเรื่องหน่อยนะก็คือหลายครั้งที่คนถามผมว่า เลขมันทำให้เป็นอย่างนั้นไหม เลขมันไม่ได้ทำให้เป็นอย่างนั้นครับคนที่ทำให้เป็นคือเจ้าชะตา เจ้าชะตามีเลขไหนมันก็จะท้องไปแนวทางนั้นเจ้าชะตาถ้าแต่สมมติว่าเจ้าชะตาไม่ทำ อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้นิ่งหรือว่าไม่ได้ทำในสิ่งนั้นๆที่ตัวเองมองเช่น เลขออกสมมติว่า เลขนี้จะหาเงินไหมเขาบอกไม่เลขหาเงินแล้วเจ้าชะตาอยู่เฉยๆนิ่งๆเลขมันก็ไม่ได้มีผลนะครับ เลขมันเหมือนรถนะ สำหรับผมนะเลขมันเหมือนรถ เจ้าชะตาเป็นคนขับนึกออกไหม <laughs> ถ้าจอดไว้เฉยๆมันจะไปไหนล่ะเจ้าชะตาไม่ได้ไปทำอะไรมันก็ไม่เกิดสิ่งนั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นคนที่กำหนดคือเจ้าชะตาแล้วคราวนี้ไอ้รถมันมีสองทางใช่ไหมรถมันมีทั้ง สมมติรถอ่ะมันขับได้เร็วได้ช้าถ้าขับเร็วก็อันตรายขับช้าก็ช้าไปก็ไม่ดีนะมันก็เป็นด้านด้อยมันแต่ด้านดีคือมันพาเราไปได้แล้วก็ถ้าเราขับรถไม่ประมาทมันก็มันก็คล่องตัว แล้วคนที่จะทำให้มันเป็นอย่างนั้นคือใครล่ะก็ต้องเป็นเจ้าชะตาเดี๋ยวถูกป่ะ มันไม่ใช่ว่ามีรถหรูแล้วจะเหมือนคนมีรถหรูแล้วจะไปขับชนะเขาเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องดูเจ้าชะตาเขาอาจจะเก่งกว่าเราก็ได้คนขับนึกออกไหมเขาก็อาจจะไปทางดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น เลขไม่ได้การันตีว่าคุณน่ะจะไปทางนั้นได้ คุณกำหนดมันไปคือมันมีแนวทางเส้นทางที่คุณไป อย่างเช่นคุณมีเลข8คุณมีเลข9เนี่ยคุณมีเส้นทางหลากหลายเยอะๆแต่คุณต้องเดินไปนะ คุณต้องก้าวไปนะคุณต้องขับมันไปนะไม่ใช่ว่าคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวโอกาสมันก็มาเองเป็นไปไม่ได้ครับ มันไปไม่ได้ โลกนี้เกิดแต่กรรมเนาะถ้าไม่เกิดถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่เกิดนั่นนะครับประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเคลียร์เนาะในเรื่องของมุมมองของตัวเลขคราวนี้ พอทั้งสองคู่เนี่ยมันมาเจอกันพอมันเจอกัน สะท้อนด้านต่างๆดังนี้นะครับด้านการทำงานเลขนี้เด่นมากด้านการทำงานขยันมุ่งมั่นตั้งใจสร้างโอกาสให้ตัวเองลุย ได้ไม่ได้ไม่รู้ทำก่อนขยันมากนะครับแต่ว่าข้อด้อยคือบางทีงานออกมามันอาจจะ ไม่ได้เนียบไม่ได้ สวยหรูไม่ได้เจ๋ง <laughs> คือแบบมันไม่ได้แบบว่า ครบ 100% ว่าทำก่อนชนะได้ที่หนึ่ง ยกธงอะไรเงี้ย ชนะเลย อะไรเงี้ยได้ตามหมากรุกมาเลยมันไม่ใช่ขนาดนั้น คุณสร้างโอกาสให้ตัวเองถ้าคุณลงมือทำมันก็จะเกิดโอกาสนั้นเยอะๆมันจะค่อยๆเข้ามาคือเป็นคนขยันนะครับขยันนะครับแต่ข้อด้อยก็คือคุณอาจจะแบบงานไม่ละเอียดบ้าง อาจจะ เน้นความเร็วไปก่อนเอาความเร็วไปก่อนความเร็วเป็นของปีศาจนะครับคุณก็เอามาก่อน โอกาสนะเข้ามาเยอะขยันถ้าเป็นเจอคนลักษณะนี้บอกได้เลยบอกครับมอบงานอะไรเขาก็ทำหมดนะครับ นั้นไม่ต้องกังวลนะ ส่วนเรื่อง บุคลิกภายนอกดูเป็นคนคล่องตัวนะครับ แต่งตัวดี ดูแบบดูสวยดูหล่อเหมือนกันนะครับเพราะว่ามี69อยู่ในนั้นแต่งตัวดีดูทะมัดทะแมงมือเหมือนพวก sport girl sportman นะครับดู คล่องแคล่วว่องไวนะครับ ภาพบุคลิกเนี่ยดูดึงดูดเหมือนกันนะดูดึงดูดเหมือนกันในมุมของทั้งทางเพศแล้วก็มุมของทั้ง ความคล่องตัวนะความขยันขันแข็งนะครับตรงนี้มีนะครับ แล้วก็ ด้านที่3ก็คือด้านของการด้านของจิตใจการตัดสินใจ ค่อนข้างจะเป็นคนตัดสินใจอะไรเร็ว ใช้ passion เยอะคือใช้ inner ใช้สิ่งที่เป็นตัดสินใจไม่ค่อยฉุกคิดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นข้อด้อยก็คือมันอาจจะติดประมาทตรงนี้นะครับคิดเร็วเกินไป เพื่อลงมือทำได้เร็วเกินไปมันบางทีมัน ก็อาจจะแบบ ดูไม่ลงตัว บางทีตัดสินใจเร็วไปปุ๊บมันก็ อาจจะมีล้มบ้างนะครับแต่คนเนี้ยพอเข้าไปถึงการกระทำแล้วเนี่ยล้มแล้วลุกเร็วนะ ไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องว่าจะล้มนะ ก็มีล้มบ้างบางคนถ้าเกิดมาไม่ใช่คนเลขนี้โดยตรงแล้วเกิดมีอาการแบบนี้ก็ต้องเข้าใจนะธรรมชาติเลขเป็นแบบนั้น นะครับ ถ้าเกิดได้ลงมือทำอะไรก็จะเป็นแนวนั้นนะ อ่ะ ส่วนด้านอื่นๆนะครับเอาเป็นความรักแล้วกันความรักคนนี้เนื่องจากมีเสน่ห์แล้วก็มีพลังทางเพศเยอะเนี่ยต้องระวังนะครับแล้วมีความต้องการทางเพศด้วยนะครับ พอมีความต้องการทางเพศด้วยก็ <laughs> บางทีก็อาจจะ คือถ้าคือ39เนี่ยถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเหตุที่จะแบบว่าเฮ้ย อยากได้คนนั้นอยากได้คนนี้อยากเจอคนนั้นอยากเจอคนนี้ฉันชอบคนนั้นฉันชอบคนนี้มันมีโอกาสคือมีพลังในตัวพุ่งพล่านก็ต้องควบคุมให้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นวัยสูงอายุแล้วก็ ฮอร์โมนมันก็ลดลงอะนะมันก็ไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่นะครับแต่ก็ กันไว้ก็ดีกว่าแก้นะครับเพราะนั้นจะทำอะไรก็ให้คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆภาพรวมนะครับผมมองว่าถ้าไปทางดีเนี่ยแน่นอนโอกาสคุณมี พลังงานคุณเยอะนะครับหาเงินก็เก่งนะครับอาจจะไม่ได้เก็บเก่งนะหาเงินก็เก่งนะครับ แล้วก็เหมาะกับการทำได้หลากหลายอาชีพเลยนะครับแทบจะทุกอย่างนะตั้งแต่ค้าขายข้าราชการ หรือจะเป็นพวก ทหารตำรวจอย่างเงี้ยนะครับวิศวกรนักเดินทางนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เพราะว่า6เนี่ยมันหมายถึงการนำความรู้ไปใช้69นี่ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ได้หรือเป็นศิลปินก็ได้ ศิลปิน คือมันได้หลายอย่างอ่ะ39ก็เด่นเรื่องการเดินทางด้วยก็ เป็นพวกนำเข้าส่งออกก็ได้คือมันได้หลากหลายแทบทุกอาชีพนะครับไม่ค่อยแบ่งเท่าไหร่ แต่ว่าข้อด้อยที่ต้องระวังคือเรื่องของอารมณ์ ความประมาทความอยากได้อะไรต้องได้เนี่ยมันจะติดเอาแต่ใจนิดนึงนะครับก็ต้องระวังเรื่องนี้นิดนึงแต่ส่วนเรื่องอื่นก็ผมว่าโอเคนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องกลุ่มนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามวันนี้ ขนาดมาเช้ามากแล้วนะ ทางชั้นเรียนก็มีคนชมเยอะเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับลูกศิษย์ทุกท่านที่ยังติดตามกันอยู่นะหน้าเดิมๆเลยน่ารักมากนะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ต่อนะครับก็คือเรื่องของการ สอนนะครับที่กรุงเทพในวันที่4 เมษายนนะครับพอเดียอะไรตอนนี้ก็เรียบเรียงเสร็จ 95% แล้ว ผมเหลือบทสุดท้ายนะที่ ผมมองว่าบางทีมันต้องเขียนเยอะๆหรือเปล่าหรือไม่ต้องเขียนแล้วต้องไปพูดในชั้นเลยดีไหมเนี่ยผมกำลังตัดใจอยู่ <laughs> นะครับสำหรับคนที่สมัครไปแล้วนะครับก็ ไม่น่าจะเกินอาทิตย์นี้ผมจะส่งเอกสารให้นะครับไว้ไปอ่านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับเหลืออยู่7ท่านนะครับสมัครไว้แล้ว13ท่านนะท่านใดสนใจก็สมัครกันได้นะครับแล้วพบกันนะครับส่วน คลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการทำนายเลขกลุ่มอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะยังทำเรื่อยๆนะตอนนี้ยิ่งทำยิ่งขอครับ อย่างที่ผมบอกมันมีเป็นพันกลุ่มอ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ใบสักเกือบร้อยกลุ่มผมมันเยอะนะครับก็ตอนนี้เหลือ 50-60 กลุ่มที่ยังไม่ได้พูดนะครับก็ลุ้นกันไปผมพยายามทำทุกวันนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมากครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ